สวัสดีครับผมปฏิวัติอินแปลงครับเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรและเป็นผู้ประกอบการโอท็อปในผลิตภัณฑ์นมอินมิลจังหวัดชุมพรครับ ครับสำหรับที่ไปที่มาของ นมอินมิลนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี 48 นะครับผมได้เริ่มต้นทำฟาร์มโคนมขึ้นมาโดยที่เอาน้ำนมจากแม่วัวทั้งหมดเนี่ยครับมาแปรรูปเป็นนมพาสเจอไรซ์เป็นโยเกิร์ตเป็นชีสเป็นไอศครีมหลังจากนั้นก็ได้เอาผลิตภัณฑ์นมทั้งหมดเนี่ยครับเข้าร่วมเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดชุมพรครับหลังจากนั้นเราก็ใช้แบรนด์สินค้าโอท็อปเนี่ยในการทำการตลาดโดยเน้นในเรื่องของความสดใหม่ของน้ำนมที่เราผลิตได้ในแต่ละวันนะครับรวมไปถึงเชิญชวนให้กับลูกค้าทุกๆคนเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมกระบวนการผลิตเพื่อจะได้มั่นใจว่าน้ำนมที่มาจากฟาร์มของผมเนี่ยเป็นน้ำนมที่มีความสดใหม่แล้วก็มีคุณภาพจริงครับ ครับสำหรับในฟาร์มอินแปลงแห่งนี้นะครับก็กิจกรรมหลักๆของเราก็คือเลี้ยงโคนมนะครับปัจจุบันเรามีแม่วัวทั้งหมดเนี่ยประมาณ50ตัวครับแล้วก็รีดน้ำนมได้ประมาณ30ตัวน้ำนมที่ได้ในแต่ละวันเนี่ยประมาณวันละ700กิโลกรัมครับน้ำนมทั้ง700กิโลกรัมนี้ก็จะถูกนำไปแปรรูปเป็นสินค้าชนิดต่างๆอย่างเช่นน้ำนมดิบนมพาสเจอไรซ์โยเกิร์ตชีสและไอศครีมทั้งหมดก็จะถูกจัดจำหน่ายนะครับผ่านทาง ช่องทางหลักๆนะครับก็คือจำหน่ายทั้งที่ฟาร์มแล้วก็ทั้งที่ร้านจำหน่ายที่อยู่ในตัวเมืองชุมพรนะครับนอกจากนั้นครับที่ฟาร์มของเราเนี่ยยังมีการทำอาหารวัวเองนะครับเริ่มต้นตั้งแต่การผลิตอาหารให้กับแม่วัวรวมไปถึงการรีดนมและก็การแปรรูปเองเรียกว่าที่ฟาร์มแห่งนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ ทำอาหารวัวไปจนถึงการแปรรูปแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าเลย ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของฟาร์มอินแปลงนะครับภายใต้แบรนด์อินมิลซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ย5ชนิดสินค้านะครับอย่างแรกก็จะเป็นน้ำนมดิบนะครับน้ำนมดิบก็จะส่งให้กับร้านชากาแฟร้านเบเกอรี่อย่างที่2ก็คือนมพาสเจอไรซ์ครับนมพาสเจอไรซ์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด6รสชาตินะครับก็จะมีนมจืดนมช็อกโกแลตนมชาเขียวชาไทยสตรอเบอรี่และนมกาแฟซึ่งนมกาแฟเนี่ยมีความพิเศษนะครับว่าเราจะใช้กาแฟโรบัสต้าที่ผลิตขึ้นโดยเกษตรกรในจังหวัดชุมพรครับอย่างที่3ก็คือตัวโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะครับสำหรับคนรักสุขภาพอย่างที่4ก็จะเป็นชีสครับเราก็จะทำชีสสดๆใหม่ๆเนี่ยส่งไปยังลูกค้าที่อยู่ ตามเกาะเต่า แล้วก็ภูเก็ตนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งไปที่ร้านตามร้านอาหารได้ อย่างที่ 5 ก็จะเป็นตัวไอศครีมครับไอศครีมเนี่ยก็เป็นสินค้าใหม่ที่เราเพิ่งได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ เพราะว่า เนื่องจากเราเนี่ยทำมาแทบจะครบทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลือกไอศครีมเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำขึ้นมา ซึ่งก็ในร้านจำหน่ายของเราเนี่ยก็จะมีไอติมเนี่ยทั้งหมดประมาณ 13 รสชาตินะครับ ก็จะมี รสนมรสชาไทยรสชาเขียว ซึ่งทั้งหมดนี่แหละครับเราขายในแบรนด์ In Milk และเป็นสินค้า OTOP ของอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรด้วยครับ ครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับฟาร์มอินแปลงนะครับ สามารถค้นหาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับว่าฟาร์มอินแปลง หรือจะสามารถโทรศัพท์มาเพื่อสั่งนมได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 094 552 4326 หรือที่ Line ฟาร์มอินแปลงนะครับ แล้วก็ Facebook ฟาร์มอินแปลง แล้วก็เว็บไซต์ farminplaeng.com ครับ